สวยไหมครับเพื่อนๆ ถ้าผมไม่บอกเนี่ย เพื่อนๆคงไม่รู้ว่าที่นี่ ก็คือประเทศไทยของเรานั่นเอง ผมจะพาเพื่อนๆเดินไปรอบๆณที่แห่งนี้ ซึ่งเวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 2ถึงบ่าย 3โมงเย็น วันนี้ผมโชคดีที่อากาศเป็นใจไม่มีแดด มีลม แล้วทำให้เราสามารถเดินได้อย่างชิลๆกันไปเลย พื้นที่ตรงนี้เราสามารถขับรถลงมาได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะเดินเล่นได้อย่างสบายใจไปด้วยกัน จะเห็นได้ว่าชาวบ้านที่นี่จะเลี้ยงสัตว์ไว้หลาย ๆ ประเภทนะครับ น่าจะเป็นอาชีพที่สำคัญของคนที่นี่ ผมลืมบอกไปนะครับ ที่นี่คือท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี หรือนิวซีแลนด์ประเทศไทย ที่หลาย ๆ คน ตามหา มาดูรีวิว แล้วก็อยากจะมา ที่นี่สวยงามจริง ๆ ครับ ลมแรงเอาเรื่องเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ วิวจากตรงนี้เราจะเห็น ทั้งภูเขา ทั้งน้ำ มิตรภาพ ของสัตว์โลกที่เราอยู่ร่วมกัน แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าจะมาที่นี่ให้เตรียมเอาเสื่อ เอาเปลเอาที่นั่ง เอาอาหาร เพลง มานั่งชิลๆ จะมีความสุขกันนะครับ เรามาเรียนรู้ในเรื่องเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์กันนิดนึงนะครับ เขื่อนป่าสักแห่งนี้เป็นเขื่อนที่กักเก็บน้ำที่ใหญ่ยาวลึกที่สุดในประเทศไทย นะครับ โดย พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 ก่อสร้างเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม ปี 2537 โดยกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ณเวลานั้นนะครับ ประวัติของการทำไมต้องสร้างเขื่อนตรงนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากปัญหา น้ำท่วมที่บริเวณลุ่มแม่น้ำป่าสักนะครับ แล้วก็ในฤดูน้ำหลากและขาดแคลนน้ำในฤดูร้อน ซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี นี่คือวิสัยทัศน์ของ ในหลวงของเรา ซึ่งทำให้ประชาชนอย่างพวกเรา นั้นได้มีความสุข ความปลอดภัยกันจนถึงทุกวันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าพระเอกในงานนี้ได้เดินทางออกมาแล้ว แพะฝูงแพะฝูงแกะจำนวนมากมายเรียงราย รอบล้อม ไปเต็มพื้นที่ ด้านหน้าสายตาของพวกเรา ยามเย็น น่าจะเป็นอีกหนึ่งที่ที่บรรยากาศ ดีมากๆเลยนะครับแต่ยังไงก็ตาม ผมต้องเดินทางต่อไปเพื่อจุดหมายปลายทาง และหวังว่าที่แห่งนี้จะเป็นความทรงจำดีๆ ของเพื่อนๆหลายคน แล้วอย่าลืมเดินทางเที่ยวไทยไปกัน ไปกับพวกเรากันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ